สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะรวมถึงการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ากรกฎาคมค่ะถึงสิบห้าสิงหาคมนั่นเองนะคะก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้บางเคสสามารถจะเกิดขึ้นแล้วสถานการณ์ต่างๆนะคะเกิดขึ้นแล้วอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะดังนั้นใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นโดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับนะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกสิบดาบอ่ะไม่ใช่สิบดาบขอโทษค่ะเป็นสิบไม้เท้านะใบแรกขึ้นมาก็เหนื่อยเลยนะเหนื่อยเลยนะคะบางคนต้องหอบงานกลับมาทำที่บ้านด้วยนะเก้าดาบค่ะหนักด้วยทั้งเหนื่อยทั้งหนักนะคะงานยากด้วยหรือเปล่าสิบดาบพูดผิดไปสิบดาบสิบดาบก็มาเลยนะคะอืมและเป็นไพ่สี่ถ้วยชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะการงานของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีความหนักแล้วก็เหนื่อยแล้วก็เครียดมากๆไม่ได้ดั่งใจด้วยนะคะเริ่มต้นจากคนที่ว่างงานแล้วต้องการหางานถึงแม้ว่าจะมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะคะแล้วก็มีไพ่ของความไม่ได้ดั่งใจแต่ด้วยตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะถ้าหากว่าคุณมีความมานะอดทนพยายามเพียรนะคะในการหางานนะคะหนักเอาเบาสู้ไม่เลือกงานนะคะก็จะยังมีโอกาสดีๆเข้ามาแต่โอกาสเหล่านั้นอาจจะได้ค่าตอบแทนน้อยนะคะวันหยุดอยากที่คุณอยากจะหยุดเสาร์อาทิตย์คุณก็อาจจะได้หยุดแค่วันเดียวอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะไม่ได้หยุดสองวันต่อสัปดาห์นะคะอืมนะคะแล้วก็งานที่ที่ที่เสนอมานะคะอาจจะค่าตอบแทนน้อยวันหยุดน้อยนะคะงานเยอะอะหรืองานที่คุณอยากจะได้คุณไม่ได้คุณกลับไปได้อีกที่นึงที่คุณไม่อยากจะได้แต่ก็สำรองไว้อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแต่มันมีโอกาสหยิบยื่นมานั่นแหละค่ะนะคะเอ่อแต่โอกาสเหล่านั้นมันยังไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ตามคาดอะตามที่ชาวกรกฎตั้งความหวังไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะพนักงานประจำไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะคะในเดือนนี้งานล้นมากๆงานล้นตัวล้นโต๊ะมากๆนะคะประมาณว่า บางคนต้องหอบงานกลับมาทำที่บ้านด้วยอ่ะนึกออกปะแบบประชุมแบบประชุมเช้านี้นะคะเสร็จเที่ยงนะคะตอนเย็นก็เรียกประชุมอีกนะคะเราก็ต้องทำรายงานการประชุมต้องทำ present พรุ่งพรุ่งนี้ก็ต้องขึ้นอะไรประมาณนี้คือแบบแทบจะไม่มีเวลา เตรียมตัวเตรียมการเตรียมงานเลยอะไรประมาณนี้คืองานมันจะเยอะมากมายแล้วมีงานแทรกเข้ามาด้วยนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของชาวกรกฎได้นะคะอืม แล้วก็มีสภาวะของความเครียดความกดดันนะคะงานที่ได้รับมอบหมายมาเอ่อเขาเรียกว่าคุณมีศักยภาพในการทำแต่ว่าเราทำคนเดียวไม่ได้สินึกออกปะแล้วหลายๆงานเข้ามาคือเรามีหนึ่งสมองสองมือเราไม่สามารถที่จะแบบทำแบบงานแบบห้าหกอย่างได้ภายในคนเดียวให้มันเสร็จตามกำหนดแล้วก็เวลาคือค่อนข้างที่จะเครียดกับตรงนี้นะคะก็มองว่าเอ่อถ้าหากว่าตัวคุณเนี่ยต้องการที่จะขอความช่วยเหลือไม่รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะร้องขอได้นะคะเออประมาณนี้เนาะอย่าอย่าอย่าทำจนแบบว่าตัวเราไม่ไหวต้องป่วยทีหลังอะไรอย่างเงี้ยไม่คุ้มนะคะชาวกรกฎเนาะสำหรับคนที่เป็นนายตัวเองเป็นพนักงานอ่ะไม่ใช่เป็นพนักงานสิเป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการนะคะมีมีพนักงานมีลูกน้องนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่ธุรกิจออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะในเดือนนี้มองว่าภาระค่าใช้จ่ายหรือว่าภาระความรับผิดชอบในเรื่องราวของการงานค่อนข้างที่จะสูงนะคะเอ่อแล้วก็ไม่ค่อยที่จะมีคนช่วยงานคุณได้ด้วยหรือคุณอาจจะไม่ได้ไว้ใจคนอื่นให้มาแบบ อ่า มอบหมายงานอะไรประมาณนี้นะคะคุณไม่ค่อยจะไว้ใจสักเท่าไหร่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยกองอยู่ตรงหน้าคุณคุณเลยต้องทำคนเดียว ด้วยความที่คุณอาจจะไม่ได้ไว้ใจคนอื่นวิตกกังวลคิดเยอะคิดมากเครียดอะไรประมาณนี้นะคะแบ่งงานไม่เป็นแชร์งานไม่เป็นนะคะแล้วก็มอบหมายงานให้ลูกน้องไม่ได้อะไรประมาณนี้ด้วยความที่เราไม่ได้ไว้ใจมันเลยอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณด้วยนะคะตรงนี้เนาะก็แบ่งเบาได้นะคะงานเล็กงานน้อยให้คนอื่นเขาช่วยบ้างนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่จำเป็นที่ต้องเอามากองสุมอยู่กับตัวเองซะหมดเลย แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบบ้างนะคะเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาได้ทำงานให้เขาได้ช่วยงานเราบ้างอะไรประมาณนี้นะคะอืมส่วน คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะธุรกิจของตัวเองกิจการงานยังประคับประคองได้นะคะไม่รู้สึกว่างานมันอยู่ตัวของมันอยู่แล้วแหละแต่ตัวคุณนะค่อนข้างที่จะเครียดอาจจะเป็น ใกล้ใกล้จะสิ้นปีละจะปิดไตรมาสละจะแบบปิด ปิดดีลปิดอะไรได้ไหมอะไรประมาณนี้อาจจะมีความเครียดความวิตกกังวลตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะก็จัดการความคิดของตัวเองด้วยนะส่วนบริวารลูกน้องนะคะเอ่อบางครั้งบางทีอาจจะไม่ค่อยที่จะได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะอาจจะเพิ่มความเครียดให้กับตัวคุณนะคะดังนั้น ไพ่บอกว่า ต้องใช้นะ ต้องใช้กฎเกณฑ์อำนาจบ้าง เพราะว่าไม่รู้สึกว่าบางครั้งบางทีชาวกรกฎไม่ได้เป็นคนที่จะแบบพูดอะไรมากมายอะค่ะ เออ ดังนั้นคุณพูดบ้างก็ได้ คุณปรับทัศนคติคนในองค์กรบ้างก็ได้นะคะเนาะ อ่า การงานจะได้ราบรื่น ตัวคุณจะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของการเงินของชาวกรกฎกันนะคะ ขอดูของการ ขอดูการเงินหน่อยค่ะ ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนนี้ด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ สิบเหรียญค่ะ ไพ่อัศวินถือดาบนะคะ การเงินต้องรอบคอบนะคะ และเป็นไพ่สองเหรียญนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีหน้าไพ่ของการหมุนเงิน แต่ก็มีหน้าไพ่สิบเหรียญ ไพ่ของความมั่นคงอยู่นะคะ แต่จะเป็นเงินหมุน เงิน เงินเก็บมีไหมมี เงินหมุนมีไหมมีนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นต้องในช่วงนี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงระยะเวลาของการลงทุนเพิ่มเติม อาจจะเป็นช่วงเวลาของการประคับประคองอะประมาณนี้ซะมากกว่านะคะ แล้วก็ระมัดระวังทรัพย์สินนะคะ ทรัพย์สินสูญหายด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้โดนขโมยหรือแย่ที่สุดก็คือโดนขโมย แต่ถ้าไม่ได้โดนขโมยนะคะ ก็จะเป็นการแบบลืม ขี้ลืมเองอะไรประมาณนี้นะคะ จะสูญหายไปเพราะแบบนี้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่ขึ้นมานะคะ ไพ่บอกว่าก็มีนะ ก็มีนะ เออ มีเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ได้มีแบบเยอะ ไม่ได้มีมากขนาดที่จะเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนขนาดนั้นนะคะ มีพอมาให้ชุ่มชื่นหัวใจได้บ้างนะคะ โชคลาภจะมาจากบ้านเลขที่นะคะ แล้วก็อายุของผู้สูงอายุในบ้านนะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ต้องแบบไปหมกมุ่นกับมันนะคะ อืม <coughs> สำหรับนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ไฮโรแฟนต์ค่ะ ไพ่บอกให้มีสติแหละ คิงถือเหรียญนะคะ รอบคอบนะ และเป็นไพ่สามเหรียญนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ไพ่เพิ่มเติม สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนนี้นะ คุณอาจจะมีความคิดที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสได้ร่วมทีมนะคะ มีโอกาสได้ connection ใหม่ๆนะคะ เข้ามา partner ใหม่ๆเข้ามา ไพ่บอกว่าให้ดูดีๆนะ หรือการจะรับพนักงานเข้ามา รับหุ้นส่วนเข้ามาค่ะ ไพ่บอกว่าให้ดูดีๆ ให้อย่า อย่าเพิ่งไปไว้ใจอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ให้ ให้มีสติ จะทำอะไรทบทวน มีสติวางแผนให้เยอะๆเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ส่วนในเรื่องราวของสุขภาพที่ขึ้นมาระมัดระวัง ออฟฟิศซินโดรมนะคะ คอบ่าไหล่หลังเอวเนาะ แล้วก็ท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษ ตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎไพ่แนะนำอะไรบ้างนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะคะบ้านพักเด็กอ่อนมูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็กต่างๆนะคะไพ่ห้าถ้วยนะคะเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะและไพ่ห้าดาบนะคะก็อย่างที่บอกเนาะเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะเกี่ยวกับ ค่าน้ำค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงนะคะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเด็กมูลนิธิเด็กต่างๆนะคะหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับทุนการศึกษาการศึกษา อุปกรณ์การศึกษาอะไรประมาณนี้ทำได้เช่นเดียวกันนะคะก็จะช่วยเสริมดวงของชาวราศีกรกฎได้ด้วยนะคะก็จะประมาณนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วสำหรับนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ